สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับอาร์มอีกแล้วนะครับกับใครๆก็เข้าครัวนะครับอาร์มยังอยู่กับเมนูข้าวกล่องแสนอร่อยเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับอาร์มจะมาสาธิตการทำเมนู ข้าวกล่องนะครับที่ทำมาจากซูชิเป็นชิ้นเล็กๆนะครับซึ่งเป็น basic of sushi เลยนะครับสามารถเริ่มต้นโดยการทำซูชิแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับชื่อเมนูว่าเมนู HOSO MAKI ซูชิครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับ ครับส่วนผสมนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องมีข้าวนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวญี่ปุ่นหุงสุกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามีนะครับอันนี้เป็นน้ำปรุงนะครับก็สามารถกลับไปดูสูตรได้นะครับที่เมนูข้าวกล่องผองเพื่อนนะครับก็เป็นน้ำปรุง ของข้าวซูชินะครับ แล้วก็นี้นะครับสาหร่ายนะครับเป็นแผ่นๆนะครับ แล้วก็ปูอัดนะครับ อันนี้เป็น หัวไชเท้าดองนะครับคุณผู้ชมก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับเขาจะเขียนว่าผักดองญี่ปุ่นนะครับก็เลือกซื้อมานะครับ ก่อนที่เราจะมาหั่นก็ล้างแล้วก็สับให้แห้งนิดนึงนะครับ แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นครับหั่นเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทานคู่กับขิงดองแล้วก็วาซาบิครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ ครับตอนนี้นะครับอาร์มก็จะมาเริ่มทำตัวข้าวซูชิของเรานะครับก็ข้าวนี่ต้องร้อนๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ใส่ลงไปในชามผสมของเรานะครับ อาร์มจะผสมครึ่งเดียวก่อน นะครับประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับเทคนิคเพื่อไม่ให้ข้าวติดตัว พายไม้ของเรานะครับก็แรปด้วยพลาสติกแรปนิดนึงนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าตรงนี้มัน ติดก็เอาสกอตเทปใส่ติดก็ได้ เดี๋ยวเราจะ ดึงให้กาวมันติดนะครับแล้วก็ น้ำปรุงนะครับก็ เย็นนิดนึงนะครับใส่ลงไป แล้วก็คนนะครับ ที่เป็นก้อนๆนี้ก็บี้ให้มัน แตกนะครับ นะครับ ใส่ข้าวอีกนิดนึง นะครับ แล้วก็พักให้ตัวข้าวนะครับดูดไอตัวน้ำปรุงรสของเรานะครับ ให้มัน สีมันวาวแล้วก็ตัวข้าวเนี่ยนะครับไม่แฉะนะครับพักไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาห่อตัว ซูชิกันครับ ครับเรามาเริ่มห่อกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับอาร์มจะตัดตัวสาหร่ายนะครับให้เป็น ชิ้นครึ่งหนึ่งก่อนนะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งของแผ่นสาหร่ายครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัว ข้าวนะครับใส่ก่อนอื่นนะครับถ้าเราจับไปเลยเงี้ยข้าวติดมือนะครับอาร์มก็ได้ทำน้ำนะครับที่ผสมกับน้ำส้มสายชูนะครับก็จะช่วยให้ตัวข้าวไม่ติดมือนะครับคุณผู้ชมก็เอาส่วนของ ปลายนิ้วนะครับจุ่มลงไปแล้วก็หยิบข้าวขึ้นมานะครับ ก็วางลงไปเลยนะครับ โฮโซ มากิซูชินะครับก็จะเป็นซูชินะครับเป็น ชิ้นเล็กๆนะครับคุณผู้ชม ก็โฮโซก็จะแปลว่าผอมนะครับในภาษาญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็น ซูชิผอมๆชิ้นเล็กๆอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำม้วนหรือว่าไส้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะน้อยกว่าซูชิแบบอื่นนะครับ พอใส่ข้าวเต็ม สาหร่ายอย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะเอาตัว ไส้ของเรานะครับวางนะครับ แล้วก็ ดันลงมานิดนึง นะครับ แล้วก็ห่อเลยครับคุณผู้ชม ตัว แบมบูชีสนี่นะครับก็อาร์มได้ห่อตัว พลาสติกแรปไว้นะครับเพื่อไม่ให้ตัว สาหร่ายเนี่ยครับ สัมผัสกับตัวแบมบูชีสนะครับไม่งั้นเราก็สังเกตไม่ได้นะครับว่าตัวแบมบูชีสเนี่ยมันมีฝุ่นติดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม จากนั้นนะครับก็ดึงอย่างนี้นะครับดึงเข้าหาตัวนะครับ ให้แน่น นะครับ นี้นะครับ แล้วก็ นะครับ หั่น เราก็จะเอาตัวมีดนะครับไปสัมผัสกับน้ำนะครับแล้วก็ดึงลงมาอย่างนี้นะครับให้ตัวน้ำเนี่ยโดนคมมีดนะครับก็จะช่วยให้ตัวข้าวนะครับไม่ติดกับมีดนะครับ จากนั้นเราก็หั่นเลยครับคุณผู้ชมมีดต้องคมนะครับ นี้นะครับเห็นไหมครับไส้จะแบบแค่ไส้เดียวนะครับชิ้นก็จะต้องหั่นเป็นชิ้นพอครับ นี้เห็นไหมครับข้าวติดแล้วก็ต้องชุบน้ำอีก นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจัดใส่ กล่องของเรานะครับแล้วก็ส่วนเดี๋ยวอาร์มจะสาธิตนะครับในส่วนของตัว ผักดองแล้วก็ปูอัดด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับตอนนี้นะครับทุกอย่างก็ครบองค์ประกอบทุกอย่างแล้วนะครับเราก็จะมาลงจานกันลงกล่องกันเลยนะครับ อาร์มก็จะเอาตัว เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมนิดนึงวันนี้อาร์มมีนะครับถ้วยกระดาษเล็กๆนะครับสำหรับเอาไว้ใส่ข้าวกล่องนะครับก็หาซื้อได้ตามร้านค้าที่เขาขายอุปกรณ์ทำซูชิได้นะครับหาซื้อได้เลยนะครับ อาร์มก็จะเอาซูชินะครับใส่ลงไปใน กล่องนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ ที่จริงมันใส่ได้อีกอันหนึ่งนะคุณผู้ชม เดี๋ยวใส่นี้ก่อน แล้วเราก็จะดัน ไปมุมหนึ่งนะครับแล้วก็ ยัดไปอีกกล่องหนึ่ง อย่างนี้ นะครับอันนี้ชั้นแรกก็เสร็จแล้ว นี้นะครับ แล้วก็ ชั้นที่สอง ใส่ผักดอง นะครับ คุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนตัวไส้ก็ได้นะครับอย่างบางคนชอบ แตงกวาชอบแครอทสดนะครับหรือว่าแครอทลวกอะไรเงี้ยก็มาใส่ไส้ได้นะครับ หรือบางคนชอบทานปลาดิบก็เอาปลาดิบมาใส่ได้ นะครับอันนี้เราเป็น ทำเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมแบบว่าลองไปทำกันดูนะครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนปูอัดวันนี้ปูอัดเราชิ้นใหญ่นะครับคุณผู้ชม ไม่แน่ใจอาจจะได้แค่4ชิ้น แล้วเราจะดันทุลังเข้าไป <laughs> ให้ได้6ชิ้นเหมือนกับ ชาวบ้านเขา คือที่จริงก็ใส่ง่ายนะคุณผู้ชมติดอยู่ตรงที่ว่า อาร์มนิ้วใหญ่ <laughs> ก็เลยหยิบจับอะไรลำบากนิดนึง ได้ ยัดเข้าไปเลยครับ อย่างนี้ จะได้ดูเต็มกล่องขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนวาซาบินะครับกับ ขิงดองนะครับเราก็จัดไว้ส่วนข้างบนนะครับฝาปิดอย่างนี้ วาซาบิก็บีบลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม นี้แล้วก็มีโชยุที่เป็นซองๆนะครับ ก็สะดวกแล้วก็พกพาได้ง่ายนะครับ แล้วเราก็จะ ปิดฝามันไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดเดี๋ยวสาธิตการปิดให้ดูก่อนนะครับ ปิดกล่อง นี้แล้วก็อย่างนี้นะครับ ซ้อนกัน ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับข้าวกล่อง อันนี้เป็น3แบบ3ชั้นนะครับสามารถเอาไปทานเป็นมื้อกลางวันหรือว่ามื้อไหนๆก็ได้นะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv นะครับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv วันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายเอาไปทานกับเพื่อนก่อนนะเพื่อนรออยู่ข้างบ้านแล้ว